สวัสดีค่ะผู้ชมนะคะ วันนี้เอาผักใบบัวบก ไม้ยม <laughs> มาดูใบบัวบกของแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ นี่เป็นการปลูกง่ายๆ ปลูกใส่กะละมัง ใช้โฟม ลอยน้ำนะคะ ปลูกแบบไฮโดรโปรนิกนะ แต่ว่าแม่ใหญ่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยในท้องตลาดนะคะ นี้ใช้ปุ๋ยจากน้ำหมักชีวภาพนะคะ นี่ถ้วยเก่าที่เหลือกะละมังเก่าที่เหลือนะ เอาผักอย่างอื่นออกไปกินแล้ว แล้วก็มาปลูกทิ้งไว้รอบที่สองนะคะเนี่ย ปลูกง่าย ใช้ฟองน้ำนะคะ ถ้าไม่มีฟองน้ำแม่ใหญ่เคยลองเปลือกมะพร้าวลองดูแล้วนะคะ ก็ใช้ดีอยู่ค่ะ ใช้เปลือกมะพร้าวห่อหุ้มแทนฟองน้ำก็ได้ แต่ก็เพียบเลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เปิดดู ใบหนามากเลย เก็บกินหลายครั้งแล้วนะคะ นี่ปลูกไว้ สามสี่ เดือนแล้ว นี่ฟองน้ำเก่าแม่ใหญ่ไม่ได้ทิ้งก็เก็บเอามาปลูกใหม่ได้ ใส่ถ้วยเก่าๆเอามาปลูกนะคะ ปลูกไว้พอได้กิน อย่างละกระถางสองกระถาง อย่างละกะละมังสองกะละมังไปนะคะ เนี่ยนี่แม่ใหญ่เอาใบบัวบกมาปลูกให้ดูนะคะ เพราะว่าปลูกสำเร็จแล้ว ได้ผลละเนี่ย ก็ตัดตัด ดึงเอาที่เป็นเขาเรียกอะไรนั่นไหลยอดมันออกมานะ นี่เหนียวหน่อยเดี๋ยวหากรรไกรมาตัด <laughs> อันนี้จะตัดเอาใบไปกินแล้วนะคะ วันนี้จะตัดเอาใบไปกินทั้งหมดเลย จะไม่ให้เหลือ จะเหลือแต่โต เวลาแม่ใหญ่แอ๊กเก็บแม่ใหญ่แอ๊กไม่ได้ถอดออกหมดนะคะ จะเลือกเก็บเอาแต่ใบ จะใช้กรรไกรช่วยหนีบในการตัดนะ เพราะว่าใบเขาเหนียวมาก ส่วนที่เหลือก็คือตอนะในถ้วยนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะนี่ตัดเอาแต่ใบไปกินนะคะ หรือก็ยอดไหลเล็กๆเขานะคะนะ แล้วเขาจะเกิดเจริญเติบโตมาใหม่เองนะคะ สักประมาณ สองสาม สัปดาห์ก็ได้เก็บกินอีกแล้วนะคะ ใครอยากมีใบบัวบกไว้ประกอบอาหารง่ายๆ ก็ลองเอาไปปลูกไปทำลองดูนะคะ นี่ได้เป็นกำๆเลยนะคะ ใบแก่ก็เอาทิ้งไม่ต้องกินนะคะ ใบสามารถเอาไปทำเป็นน้ำสมุนไพรปั่นได้นะคะ แม่ใหญ่ชอบเอาไป ทำต้มจืดแล้วก็ ไปกินกับลาบกับเป็นผักสดได้นะคะ เป็นผักกับแก้ม เป็นผักเคียงในผักข้าวในบ้าน นี่มีหนอนด้วย <laughs> ทิ้งไปซะเลย จัดการแล้ว ก็จะเด็ดเด็ดเด็ดเอาแต่ใบนะคะ ถ้าเด็ดยากเหนียวเหนียวหน่อยก็จะใช้กรรไกรช่วยหนีบนะ นะ ให้เหลือแต่โคนต้นที่อยู่ในถ้วย เดี๋ยวเขาจะงอกออกมาใหม่เองนะคะเนี่ย เวลาเก็บกินก็ไม่ยากเลย กะละมังหนึ่งแต่ละครั้งเนี่ยได้เยอะพอสมควรนะคะ จะเหลือแต่ตอเหลือแต่โคนต้นเข้าไว้ไม่ต้องเก็บทั้งหมด จะโตง่ายเวลาปลูกก็ใช้ ยอดใช้ไหลนี่แหละค่ะ เด็ดเอาไปปลูกเลยนะคะ ถ้าใช้เมล็ดมันช้า เพาะเมล็ดแม่ใหญ่ชอบเอา ต้นไปปลูกเลยนะคะ นี่ สนุกเก็บเลยนะคะ เห็นภาพเก็บแบบนี้ ใครอยากปลูก ใครอยากเลี้ยงมีผักไว้กินง่ายๆ ก็ลองนำไปปลูกลองดู เอาภาพมาให้ชมนะคะ ว่าปลูกแบบนี้มันง่ายกว่า ไม่ต้องรดน้ำ สามารถปลูกได้ทั้งฤดูแล้งและก็ในฤดูฝนนะ วางไว้ในร่มๆหน่อย ถ้าวางไว้ในแดดมากเนี่ย ถ้าเป็นหน้าร้อน น้ำร้อนรากไม่ค่อย รากไม่ค่อยจะออกงอกเท่าไหร่นะ รากเขาจะเน่าเปื่อยตายเพราะถูกน้ำร้อนลวก แต่ถ้าวางไว้ในร่มนี่จะสวยเขียวนะคะ ยืดเร็วยาวเร็ว ก็จะได้กินใบ เร็วนะคะ เห็นไหมเนี่ย ถ้วยก็มันออกมาจับยัดยัดยัดเข้าเหมือนเดิม เนี่ยหนีบมาจนหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้เยอะไหม เดี๋ยวแม่แอ๊กจะถ่ายใน กระมังให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม ได้เยอะพอสมควรนะนี่นะคะ